พร้อมสีฟ้าพร้อม อย่าเพิ่งดึงนะรอฟังสัญญาณ พร้อม สีฟ้าโอ้โหสีฟ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสีฟ้าสีชมพูสีชมพูยังไง สีฟ้ามาแล้ว กีฬาใช้กำลังสีฟ้าถนัดมาแล้ว เฮ้ยนิดเดียวนิดหน่อยเฮ้ย ชมพู1-0นะครับนำไป1-0สลับฝั่ง
สีฟ้าได้ดึงเต็มที่แล้วแต่สีชมพูสู้กว่า
ขำเลย
อ้าวหนึ่งสองสามสีฟ้า อ้าวอ้าว ผลปรากฏว่าคุณครูสีชมพูชนะในการแข่งขันชักกะเย่อ
นิ่มนะครับ สนุกสนานครับขอบคุณมากครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ